สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เอฟจะมาเขาเรียกว่า สาธิต <laughs> วิธีการดูแล ตัว Chanel Diana นะคะ หรือว่าจริงๆก็คือกระเป๋าหนังทั้งหมดในคอลเลกชันของเอฟแหละที่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบเนี้ยทุกคน อุ้ยชนน้อง <laughs> ชนน้อง ที่มันเป็นลักษณะเป็นหนังแบบนี้ค่ะทุกคน คือถ้าหลุยที่เป็นแคนวาสอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ใช้วิธีนี้นะคะ ก็วิธีนี้ใช้กับกระเป๋าที่เป็นลักษณะเป็นหนัง ทั่วไปนะคะ เอฟทำแบบนี้ทั้งตัว Lambskin แล้วก็ตัว Chanel Caviar นะ แต่ว่าตัวที่เป็นที่ยังไม่เคยได้ทำวิธีการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Chanel Jumbo นะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันยังมีความเงางามอยู่ คือ เอฟรู้สึกว่าถ้าเป็นหนังคาเวียร์ของตัว Chanel อ่ะ เขาจะคงความชุ่มชื่นหรือความเขาเรียกว่า ความด้วยความที่เขาน่าจะเคลือบมาเนาะ เขาก็จะมีความเงางามที่แบบคงทนกว่าตัว Lambskin นะคะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะตัว Diana ของเอฟตัวเนี้ย เนี่ยทุกคนมันเป็น Lambskin ที่มีอายุประมาณแบบ 30 ปีได้แล้วมั้ง ถึงยัง เกือบๆใบเนี้ยน่าจะประมาณ 1991 1992 นะคะ ก็ปีหน้าก็ประมาณปีหน้าก็ 30 แล้วนะ น้องก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ ฉะนั้นน่ะทุกคนเห็นไหม ถ้ามองมุมนี้จะเห็นว่ามันไม่ดำสนิทอะค่ะ เนาะ ไม่ดำสนิทแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่า คือเวลาหนัง Lambskin เวลามันแห้งเงี้ยค่ะทุกคน ข้อเสียคือมันจะเป็นรอยง่ายกว่าเดิมอีกนะ ก็ฉะนั้น <laughs> เอฟก็จะมาสาธิตวิธีการที่เอฟบำรุงหนังของมันให้เขาเรียกว่ากลับมาสดใสสวยงามนะคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนทำจะบอกว่า ถอดสร้อยแหวนเงินทองออกก่อนให้หมด <laughs> เพราะว่าแหวนที่เอฟใส่อะทุกคนจะเห็นหรือเปล่า มันเป็นแบบแหวนที่มันมีเป็นหนามเตยอย่างเงี้ย มันมีความแบบ คมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆมันก็อันตรายต่อน้องนะ แต่ว่าเป็นคนติดแหวนเหมือนกัน <laughs> ไม่ใส่แหวนก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ครีมที่เอฟ ใช้อยู่จะเป็นตัวนี้นะ Collonil Leather Gel นะคะ นะ ก็ตัวนี้จริงๆ จะบอกว่าร้านสปาที่เอฟเคยส่งน้องไปบำรุงหนังเนี่ย เขาแนะนำมาว่าตัวนี้ดีกับหนัง Lambskin ของ Chanel นะคะ ก็ ลองดูนะ <laughs> จริงๆอยากจะบอกว่า คือวิธีนี้เป็นวิธีการที่เอฟดูแลโดยส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นน่ะ มันอยู่กับการวิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะคะ ของทุกคนด้วยว่า อยากจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์แบบไหน กับกระเป๋าตัวเองนะ ก็อยากให้ดูให้ดีนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้โคโลนิลเนี่ยค่ะทุกคนก็ถ้าใครอยู่ในวงการกระเป๋ามานานพอสมควรนะก็จะค่อนข้างคุ้นเคยนะคะ กับตัวยี่ห้อนี้นะ อีกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของ F ก็คือใช้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ สีชมพูสดใส <laughs> แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูครึ่งๆนะ เพราะว่า เอฟอะทำคลิปภาษาอังกฤษด้วยถูกปะ ทีเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดทำอันเนี้ยเสร็จทั้งใบ แล้วภาษาอังกฤษเขาจะดูอะไรกัน <laughs> นะ ก็จะทำให้ดูครึ่งๆ จะได้เทียบไปด้วยว่า ครึ่งที่ทา ครึ่งที่ไม่ได้ทาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มจากอะไรกันก่อนดี คือปกติอะเวลาทำอะเอาไว้ชนกล้อง <laughs> ปกติเวลาทำเนี่ยก็จะอยู่บ้านทำแบบเงียบๆคนเดียวนะ ฉะนั้นน่ะก็ไม่เคยเขาเรียกว่า <laughs> ไม่เคยทำต่อหน้ากล้องนะ อาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึง ก่อนอื่นก็บีบครีมลงที่ตัวผ้านะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ ทีละนิด เพราะว่าเราจะไม่เช็ดทีเดียวแบบทั้งใบ แล้วก็เขาเรียกว่าขยี้ขยี้มันหน่อยให้ครีมมันแตกตัวนะคะ แบบนี้ เหมือนทารองพื้นหน้า ต้องวอร์มครีมนิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆก็คือใช้กับตัวกระเป๋าตรงๆไปได้เลย ถูด้วยการถูวนๆแบบนี้นะคะ นะ ก็มาดูกันเลยนะ นี่ น้อยไปอ่ะ ขอเติม <laughs> แป๊บนึง ขอเติม พอ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะ คือถ้าใครไม่ถนัด จะบอกว่า <laughs> บอกความจริงก็ได้ ปกติจะใช้นิ้วกระจายครีมเอานะ พอทำแบบเมื่อกี้แล้วครีมมันจะซึมเข้าไปในตัวผ้า แต่เห็นแบบเวลาแบบยูทูบเบอร์เมืองนอกเขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าขยี้กับผ้าดูสวยนะ เอาความจริงก็ได้ <laughs> นะคะ ก็ถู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 น้องไปนะ โอ้ย โดยเฉพาะส่วนที่เราเห็นว่าแห้งนะคะ ก็อย่างของเอฟอะด้านบนตรงเนี้ยจะมีความแห้งเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ด้านขอบด้านข้างเนี้ยค่ะทุกคนขอบตรงเนี้ย เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นส่วนที่หนังมันมีความ ตึงมากกว่าส่วนอื่นๆนะ ตรงขอบข้างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันจะทำให้มีโอกาสที่จะแบบแตกร่อนได้ง่ายกว่านะคะ ก็จะเช็ดๆแบบนี้ เห็นความแตกต่างไหม เห็นไหม ไม่เห็น เห็นไหม เรารู้สึกว่า ทำไมเรารู้สึกว่าไม่เห็น เห็นไหม พยายามทำให้เห็นอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะมีความซีดๆกว่านะ ด้านนี้ก็จะดำเงา เดี๋ยวนะ ขอลองปิดไฟก่อนว่ามันจะดูดีขึ้นไหม ประมาณนี้นะ ก็มันจะมีความเงางามขึ้น คือมันจะไม่ได้ต่างขนาดนั้นหรอกทุกคน มันจะทำให้หนังมันมีความเงางาม แล้วก็ดูชุ่มชื่นขึ้น มุมนี้เห็น เห็นปะ ด้านนี้กับด้านนี้นะ นะคะ ก็มันจะทำให้หนังมีความชุ่มชื่นมากขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่า ดูดีมากขึ้นนะ เหมือนผิวคนทาโลชั่นกับไม่ทาโลชั่น สุดท้ายก็คือผิวอยู่ดีถูกไหม แต่ผิวที่ทาโลชั่นก็จะมีความนุ่มลื่นสวยงามมากกว่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวเอฟไปทำครึ่งหนึ่งทั้งใบให้ดูนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะ หรือจะทำเป็น fast forward ดี จะทำเป็นไหมประเด็น <laughs> ทำเป็น fast forward ละกันนะคะ ประมาณนี้ เห็นถึงความเงางามไหม นะคะ ก็ น้องก็มีความดูดีขึ้น เดี๋ยวปิดไฟอีกรอบแล้วกันจะได้เห็น นี่เห็นไหม ถ้ามุมนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนถึงฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ กับฝั่งที่เช็ดบำรุงแล้วนะ ด้านใน เห็นไหมเนี่ย โอเค นะคะ คือก็ถามว่าเอฟทำบ่อยแค่ไหน ก็ถ้าเป็นใบเนี้ย ทุกครั้งเวลาเอฟใช้งานอ่ะ ก่อนจะออกมาใช้งาน เอฟก็จะเช็ดก่อนนะคะ แต่วันเนี้ย ก็ เอาออกมาก่อน <laughs> ยังไม่ได้เช็ด เพราะว่าจะมาเช็ดให้ทุกคนดูนะคะ ก็เดี๋ยวทำเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเช็ดให้เรียบร้อยทั้งใบ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ว่า final แล้วน้องดีงามขึ้นมากแค่ไหนนะคะ ก็ จะบอกอีกอย่างนึงคือประโยชน์ของการที่เช็ดหนังตัวนี้ของ Lambskin นะคะ ก็คือ เอฟสังเกตนะ เวลาเราเช็ดปุ๊บอะ มันจะมีการถูวนอย่างนี้ถูกไหมคะ แล้วบวกกับมีโลชั่นของความชุ่มชื้นบวกเข้าไปอย่างเงี้ย ริ้วรอยเล็บนิ้วมืออย่างเงี้ย มันจะหายไปด้วยได้ด้วยนะคะ ก็มันจะทำให้น้องอยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ ก็หนังถ้าแห้งมากๆถามว่าไม่เช็ดเลยได้ไหม ได้ แต่มันก็เสี่ยงกับความที่หนังมันอาจจะแตก หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นรอย crack หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็ความสวยงามด้วยนะ Chanel Lambskin ที่มีหนังดำเงางามเนี่ย มันก็น่าดูกว่าหนังซีดๆออกไม่ดำสนิทเนาะว่าไหม <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดสมมติใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะมาทำวิธีการเขาเรียกว่าเก็บรักษา ของแต่ละรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็มันจะมีพวกจัมโบ้พวก GST อย่างเงี้ยที่ต้องการวิธีการเก็บรักษาที่มากกว่าการยัดกระดาษเฉยๆนะคะ ไว้จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะทุกคนเสร็จแล้ว ทีนี้อ่ะให้ดูรอบๆพอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าแบบมีแสงหรือไม่มีแสงจะดีกว่ากัน ขอลองปิด ring light ก่อนอ่ะ นี่ตอนนี้น้องมาแบบในสภาพเงางามเท่ากันทั้งใบ นะคะ ก็ให้ดูด้านหลัง นะ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าเกิดสมมติว่า ใครที่ชอบตัววินเทจ นะคะ ชอบ chanelวินเทจหรือกระเป๋าหนังอื่นๆ ที่มีอายุค่อนข้างเยอะก็เอฟก็แนะนำวิธีนี้นะ แต่ก็อย่าลืมว่าใช้ของที่มีคุณภาพ และทดสอบกับ area เล็กๆ น้อยๆ ของกระเป๋าดูก่อนว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรกับกระเป๋าเราหรือเปล่านะคะ ก็ วันนี้เท่านี้ก่อน ถ้าเกิดสมมติสงสัยตรงไหน สอบถามไว้ใน comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ